บัดนี้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ทั้งคนรวยคนจนสวัสดีเด้อทุกท่านนะ มื้อนี้อยู่กับผมช่องเด็กบ้านบ้าน อยู่ง่ายกินง่ายเด้อ สุขดีใจหลายๆที่ได้มาวันนี้ มีแนวดีๆมาเล่าเอาแนวกินมาอ้อย มาเบิ่งหมูน้อยๆซอยกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับผู้เฮาเด็กบ้านๆอยู่ง่ายกินง่าย เป็นจังไดคะหมอลำฝ่ายซ้ายโอละนอนี่เป็นตาฟังบ่ค่ะคันเป็นตาฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาหลายๆเลยค่ะ เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาได้มาโอมันในคลิปต่อไปมื้อนี้หมูสิมาพาพี่น้องเฮ็ดแนวกินมื้อนี้เฮ็ดอ่อมหมูค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องใน และก็หมูติดหนังนะคะเนาะอ่อมใส่ผักชีลาว ผักอีตู แล้วก็หอมบัวค่ะ ผักใส่แค่นี้นะคะเนาะ ส่วนเครื่องพริกพริกแกงนะคะเนาะหมูได้ตำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ที่นี่พริกพริกแห้งเนาะตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดซอยแล้วก็หัวหอมค่ะเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ เอาเครื่องที่เฮาตำแล้วนะคะลงในหม้อ
มื้อนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับพี่น้องเนาะ พวกเราก็ได้เตรียมเครื่องเตรียมตำหยังสับเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งชีวิตมันขาดน้ำปลาบ่ได้ มันก็ต้องใส่น้ำปลาเหมือนเดิม โอ๊ยปลาแดกบ่ผิดพี่น้อง ปลาร้าเด้อพี่น้องปลาร้าว่าสิกระดกลิ้นกระดกลิ้นบ่ได้ห่ามึงเอ้ยปลาร้าเออสิได้มันเนาะปลาแดกดีกว่าพี่น้องมันสบายลิ้นมากกว่า เหมือนเดิมพี่น้องอิหยังนะชูรส
ค่ะ
ชีวิตมันอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีปลาแดกชูรสน้ำปลา วิถีชีวิตพี่น้อง มุมเดิมๆ ที่เดิมๆพี่น้อง แต่อาหารก็สิเปลี่ยนไปมื้อนี้มันถูกเลขก็จักบ่บุพี่น้อง มันซื้อเนื้อมา
ถึกเลขค่ะ
มี ทั้งอิหยังหัวใจทั้งเนื้อบ่
แม่น
คิดจั่งใดบุพี่น้องมื้อนี้มันซื้อแนวกินดีดีมาอ่อยผม อยากได้หยังจากผมบ่บุ
ถือเลขตั้งว่าห้าบาทพี่น้องเอ้ย
โอ้ย บ่คุ้มกับลอตเตอรี่ข้อยดอก
เฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องเบิ่ง
นี่นะครับพี่น้องชีวิตจิตใจของพนักงานมนุษย์เงินเดือน มีร้อยกินร้อย มีสิบกินสิบ มีห้าบ่ได้กินพี่น้อง เพราะว่ามันบ่พอค่ากับข้าว เริ่มอันใหม่
สำหรับอันท่านผู้ชมนะคะ ต้องการจ้างไปงานบุญงานบวชงานแต่งนะคะหมอลำฝ่ายชายยินดีรับจ้างค่ะ
ไอ้เดี๋ยวผมขอไปซ้อมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ผมกำลังหัดรำอยู่พี่น้อง แต่ก็ขาดหมอแคนอยู่พี่น้อง ขาดหมอแคนที่รู้ใจก็ยังยังหาอยู่ ตอนนี้ผมก็กำลังนัดอาจารย์นักดนตรีกีตาร์ไว้ เพิ่นก็ทันมีเวลาว่างตรงกับผมอยู่พี่น้อง ว่าสิมาเซิ้งเพลงสักหน่อยให้พี่น้องฟังว่าเสียงมันสิดีบ่ ที่เป็นเสียงแตกๆแหน่จักหน่อยนี่บ่แม่นเสียงไอ้ผมแตกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเสียงกล้องโทรศัพท์ครับ ผมทำจากโทรศัพท์ด้วยเสียงจั่งซี้นะครับ ใช้ยี่ห้อกากๆจักหน่อยพี่น้อง บ่แม่นยี่ห้อเลิศหรูคือผู้อื่นปานใด พอได้เสียงดีพี่น้อง มื้อนี้ผมเว้าเร็วจักหน่อยนะครับเด้อ ผมหิวข้าวแล้ว พี่น้องสิฟังทันบ่ก็บ่จัก เบิ่งพี่น้องมันหั่นผักมันบ่เอิ้นผมเอิ้นไปมึง มีเขียงมันบ่ใช้พี่น้องเอ้ยเบิ่งไปโลด มันหั่นใส่กับไอ้
หม้อเลยค่ะ หั่นใส่หม้อ
มื้อนี้มัดผมแกะบ่
อ่ะเอฟเฟกต์ไหม
เขาเอิ้นผมแกะบ่ ลำบากคนแกะพี่น้อง
ผมแกะค่ะก็คือเจ้าล่ะเป็นคนแกะ
นั่นล่ะ
ต้นหอมค่ะ มื้อนี้ผักมาเครื่องสวนนี่
เอา เรา ระหว่างต้นหอมกับคนนี่อันไหนหอมพี่น้อง
คนตัว
โอ้ เว้าเข้าข้างจริงเจ้าของอีกแล้ว
คนหอมกว่าต้นหอมค่ะ
วิถีชีวิตของเรา
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน เลิกงานเข้าห้อง
กินข้าว <laughs> อาบน้ำ
กินข้าว อาบน้ำ นั่งเว้ากัน
นอน
หยอกกันพี่น้อง
แน่
ผู้ใดอยู่ไกลกันก็โทรวิดีโอคอลเนาะซุมื้อเนาะ ยุคเทคโนโลยีทันสมัย
สังคมโควิดบ่
แม่นสังคมโควิด เฮ็ดอิหยังก็คิดให้ดี เพราะว่าโควิดสิกินทั้งชีวิตไปเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสเต็ปชีวิตพี่น้องสำหรับพนักงานมนุษย์เงินเดือน ใช้ชีวิตในห้องเช่า เล่าเรื่องเก่าเก่าพี่น้อง บ่ค่อยมีหยัง
แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
นานเท่าไหร่
นานมากนานจนจำไม่ได้
ไอ้หมูไม่ตลก ถึงฉันเป็นคนตลกแต่ว่าฉันก็ไม่ตลอด
อ่ะพี่น้องเดือดปุดๆแล้วค่ะ
เรียบร้อยพี่น้อง
เอาสิบ่ใส่น้ำหลายเด้ สิเฮ็ดน้ำบ่เจาะ
เอาซะนี่กินเลยบ่ได้บ่บ่อยากใส่ผักไหม
อ้าว ทะเลาะกันรุนแล้วบ่ใส่ผัก คนละหม้อเลยบ่
เอาไปละ
เออ
เตียงก็ใส่ผักเขาใส่แต่เนื้อ
บ่แซ่บดอกพี่น้องบ่ใส่ผัก อยากแข็งแรงในยุคโควิดนะต้องกินผักนะจ๊ะ
ก็เขาบ่เห็นกินเขายังแข็งแรงอยู่เลย เด็กปังๆอยู่ขึ้นมาเนี่ย อีกับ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 พะนะ อ้างมือเหมือนขึ้นพี่น้อง
ยังอ่ะ
ลุกขึ้นมาเหี่ยวกินน้ำลายมื้อนั้น
ว่าอยู่
ทั้งกินน้ำทั้งกินบักแตงโมพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้าบ่อยากสิว่า
แต่ก็ต้องเว้าแล้วก็ต้องว่า โอละเนาะแม่นบ่
เอาลองโอละน้อยฟังสักท่อนดู
โอละนอว่าจังใดล่ะ
จักเดียวบ่เคยโอละน้อเนาะ
นี่ เจ้าของโอไปวังได้ไดหั่น โอให้ฟังแหน่ อีกสักรอบกันนะ
โอละน้อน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 อ
ซ้ำผักสุกนี่
เอาซอยๆได้บ่ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ซอยบ่
ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอย
เอ้า
ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอย
เอ้า
นกแต่แต่บินความปลายตาล
อิหยังต่อบัดนี้
ลืมแล้ว ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอย ซอยซอยแล้วพี่น้องฟังซอยนกแต่แต่บินความปลายพลอย สาวสำน้อยผู้จักพงศักดิ์จึก บัดยามพงกระดึบกระดึบเข้าไปใกล้แล้วสิว่าโอ้ยไอ้พงตัวนี้แหม่ พะนาเพิ่นว่าเด้
จังสี่ก็ว่าสอย
แม่นจั่งซี้ก็ว่าซอย ในชีวิตพี่น้องตลกบ้างอะไรบ้างเห็นผมเป็นคนที่แบบจริงจังในบางทีแต่ว่า เลิกงานผมก็ให้ความบันเทิงพี่น้องเนาะ
ปกติผมเป็นคนบ้าๆบอๆ
แม่นครับอาจจะผมเอาเอาไปปัวก็โรงบาลบ่รับครับผมลองไปแล้วว่าจะเป็นศรีธัญญาเอยก็ไปมาแล้วพี่น้องเขาเจ้าบอกว่า เกินเยียวยาว่าซั้น ถ้ามันรัฐบาลก็คือจะเตะออกจากวงโคจรพี่น้องบ่ได้เงินหยังช่วยเหลือ อู้ลามไปไปเรื่อยเปื่อยพะนะ
เฮาก็ไปเรื่อยๆค่ะคือรถขายโอ่งก่อนนะคะ ซ้ำผักเฮาสุกปิดฝา
ในระหว่างที่รอณโอกาสต่อจากนี้ไปเราจะได้พบกับ หมู ทำไรวะหมูทำไรต่อ
หมูล้างหม้อ
อ๋อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์พะนะพี่น้องเอ้ยมึงมันมึง นี่นะครับพี่น้องในระหว่างที่การรอผักสุก หมูมันก็จะล้างถ้วยล้างชามที่มันใส่ไป
โอ
ประตู
ละนอ นวล เออ
อ่ะต่อต่อต่อครับไม่ควรอยากฟัง
ลำบ่ได้บ่เคยลำแต่ได้ยินเพิ่นร้องอยากลำนำ
ลองได้ โอละนอ เสียงหยังอะ
เสียงแต่ไร <laughs>
โอ้
เขากี่ฟ้าลิดเลย
มันคือบ่แตก ไปฮอดไสแล้วบุ แล้วนวลเอ๋ยสิบ่
อืม
จั่งใดต่อ
โอ้โห
เอ้า
ใส่ปลาร้าเบิ่ง
ฮะ
ปลาร้าแก้มน้องปลาร้า
ปลาร้าแก้มน้องปลาร้าอะปลาร้าแก้มน้องปลาร้าสิบ่
ไม่ใช่เร็วขนาดนั้น
เอาจั่งใด ปลาร้าแก้มน้องปลาร้าสิบ่
อืม
ปลาร้าปลาร้าแก้มน้องปลาร้าปลาร้ากะแก้มน้องปลาร้าหมู่คนนี้ล่ะชื่อหยังล่ะ
ฟังเพลงปลาหำอ่ะ
หึ
ฟังเพลงปลาหำ
ร้องได้บ่เคยร้องบ่เคยฟัง
ปลาหำเฉลิมพลเฉลิมพลน่ะ
ไม่เคยร้องไม่เคย
รู้จักไหมเฉลิมพลน่ะ
เรือพ่นก็มีแต่ จนจนมีสัจจะเคยได้ฟังบ่
อืม
บ่เคยได้ฟังก็แล้วไป
ปลาลาแก้มน้องปลาลามีผัวแล้วก็บ่ว่าสิอักอยู่อักกิน คนบ่สิ้นตัณหายังพากันมักม่วน อันนี้ก็มีส่วนให้ผิดลูกผิดเมีย พวกนิสัยเสียเสียมากินของชาวบ้าน เที่ยวนั่งคิดนั่งอ่านจอบอยู่ไปมา ได้ส่ำนี้
ยามพอเห็นของท่าละลักอยู่ลักกิน
อืม
คันได้มีจิตจัดชีวิตดักดิ้น
ไปฟังเด้อสิถา
ก็ดิ้นไปพี่น้องเอ้ย
สิถาเบิ่งเจ้าของปลาร้า
จะไปหัดฟังหัดร้องพี่น้อง จะไปฟังพี่น้องมันคนรักรักอยู่รักกินพี่น้องมันบ่คนฟังดอก แต่ผมมักคนฟังพี่น้องผมมักมักรู้มักรักอยู่รักกินทุย ลิ้นพันกันเป็นไรไปดูเนี่ย
ผักยุบแล้วค่ะ
ยุบแล้วทำอะไรต่อ
เฮาก็สิซีมตัว
ซีมอีกแล้วพี่น้อง
ซีมก่อนก็ได้
แรกแรกมันก็สิซีมหลังหลังมันก็สิกินพี่น้องเอ้ย
ทุกอย่างต้องซีมค่ะ
นี่คือสับเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
รอให้ผักสุก
เอาพี่น้องเอาต่อไปก็รอผักสุกผมขอตัดบท ไปดูมันกินเลยครับพี่น้อง
โอ้โหยังไง
นี่นะครับพี่น้องหลังจากสับเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้ก็รอประมาณสักห้านาทีพี่น้องผักยุบ พอยุบเรียบร้อยแล้วมันก็สิมากินเหมือนเดิมพี่น้องหม้องกินก็มุมเดิมๆพี่น้องคิดพวกผมอยู่ห้องเช่าเนาะ
ผักเสียบ่ล่ะ
มุม เดิมๆทุกอย่างเดิมๆ เบิ่งพี่น้องมันเฮ็ดไว้โดนหลายผักก็ยุบเบิดพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง เฮ้ยเป็นจั่งใดแซ่บบ่
มาได้ชิมดู
โอ้ยมันตอแหลพี่น้องมันซดคำบักใหญ่ไปแล้วเมื่อกี้นี่
มันร้อน ผักพี่น้อง เราต้องเฝ้ากินหมูเบิดนี่จากผักค่ะ
กินเบิ่งแหน่หมู เบิ่งโลดพี่น้องคำใหญ่คำโตเลย
อืม ผักเปลี่ยนมาหลายพี่น้อง
มื้อนี้ผักแกล้มกับบักเขือพี่น้องบักเขือ
มีเวลาไปเก็บผักเลย
บักเขือเปราะบักแตงไข่ต้มพี่น้องมึงย้านย้านมันบ่อิ่ม
รสชาติเข้าท่าเลย มีเผ็ดนิดนึง อืม พี่น้อง หมูหม้อคำใหญ่ๆนี่
เบิ่งโลดพี่น้อง ยัดเข้ายัดเข้าบ่มีคำว่าสิเคี้ยวให้ละเอียดก่อนเดะพี่น้อง
ครับ บ่อ้วนได้จั่งใดเนาะ แซ่บกะด้อ ค่ะ ไปเฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้อง เมนูอ่อมหมู เราสิเอาส่วนใดของหมูมาอ่อมก็ได้ มื้อนี้หมูแนะนำให้เป็นหัวไหล่หั่นเนาะ สไลด์กับหัวใจหมูผสมกันจักหน่อยเครื่องในเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผัก เราสิอ่อมใส่แล้วแต่ผู้มัก หมูมักผักชีลาวกับผักอีตู่ผักหอมก็ใส่แบบนี้เนาะ ให้พี่น้องไปเฮ็ดทำเบิ่งเพื่อมันสิแซ่บนำกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิจากกันมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ